สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอจะมาทำคลิป แกะกล่องค่ะ คลิปนี้โอจะทำคลิปแกะกล่องนะ เผอิญเมื่อกี้นี้มี ไปรษณีย์มาส่งของเราก็เลยแบบว่า ตอนแรกว่าจะไม่ทำอะแต่ว่าอะคิดไปคิดมาทำก็ได้ <laughs> ทำก็ได้นะ ก็เลยแบบว่าตอนแรกก็แกะไปเรียบร้อยละ แกะไปเรียบร้อยแล้วค่ะ โอได้กล่องนี้มากล่อง Zalando เนาะโอสั่งมาดูค่ะว่าโอสั่งอะไรไปและได้อะไรมา มาดูกันนะ ไปเสร็จนะโอสั่งไป2ชิ้นเนี่ยสั่งของไป2ชิ้นเอง แต่ว่า ได้มา ครบทั้ง2ชิ้นไหม ได้มาครบทั้ง2ชิ้นค่ะ ค่ะโอก็ได้ครบทั้ง2ชิ้นที่โอสั่งไป มาดูอันแรกเลยนะคะ ตัวแรกที่สั่งไป <laughs> ตัวแรกคือก็สั่งเสื้อผ้าไปนั่นแหละค่ะ เผอิญมันลดราคาอีกแล้วไปที่ Zalando อ่ะมันลดราคา แบบว่าจริงๆอ่ะตัวเนี้ยอยู่เกือบตัวเกือบร้อยเลยนะ ตัวเท่าไหร่ล่ะ90อ่ะเกือบ90อ่ะค่ะ90ยูโรอ่ะโอก็เลยแบบเฮ้ยลดราคาว่ะโอก็เลยเอามา เพราะว่าโอซื้อมาตัวที่แล้วอ่ะตัวที่แล้วมาตัวหนึ่งแล้วผ้ามันดีมากมันนุ่มอะผ้ามันเป็นแบบเนี้ยมันนุ่มแล้วมันอุ่นมากโอก็เลยแบบว่าเฮ้ย จะเอาไงดีวะเอาดีหรือไม่เอาดีแต่เพิ่งมาลดราคาเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าราคาเต็มตัวนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ โอคิดว่าถ้าราคาเต็มมันอยู่ที่89อ่ะ89หรือ90นี่แหละตัวเนี้ยนะคะแล้วมันลดเหลือ95ยูโร54เซนนะมันก็แพงอยู่เนาะก็ตัวกับ50ยูโรอะแต่ว่าราคาเต็มมันนะเกือบร้อยเลยนะโอก็เลยแบบว่าเอ้ย เอาเว้ยเอาดีกว่าก็เลยสั่งตัวนี้มาจริงๆอ่ะโอชอบเนี่ยโอชอบใส่เสื้อแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเสื้อแบบว่าเสื้อกันหนาวแบบเนี้ยบางคนจะชอบที่แบบว่าที่มันเป็นกระดุมใช่ไหมคะเอ้ยไม่ใช่กระดุมที่มันเป็นซิปรูดใช่ไหมแล้วโอชอบแบบเป็นอย่างเงี้ยคือสวมลงไปเลยมันอุ่นดีค่ะแบบตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็อุ่นผ้าข้างในมันก็จะคล้ายๆกับตัวนี้ค่ะอุ่นมากตัวนี้นะคะ แล้ว โอก็เลยอ่ะสั่งมาตัวนี้โฮมตัวนั้นตัวก่อนหน้านี้ก็สั่งมาเป็นตัวสีน้ำเงินนะแล้วตัวนี้แล้วมันไม่มีหมวกตัวสีน้ำเงินนะมันไม่มีหมวกจริงๆโอก็ไม่ได้อยากได้หมวกเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาหน้าหนาวเวลาโอใส่เสื้อกันหนาวอะแล้วเสื้อกันหนาวมันก็มีหมวกใหญ่ใช่ไหมแล้วเพื่อใส่อันเนี้ยไปอะมันจะดูแบบเถอะทะมากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรมันอุ่นคอดีเราก็ไม่ต้องใช้ผ้าพันคออะ เนาะโอก็เลยเอาตัวนี้มาด้วยแล้วกันตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นของทอมมี่เนาะ ตัวนี้ก็50ยูโรก็เกือบ50ยูโรเนาะ49ยูโร49ยูโร45เซนก็50ยูโรเลย50ยูโรแหละเนาะก็คูณ38 39อ่ะตอนนี้นะ38 39ก็อยู่ที่ประมาณ พันไหมพันกว่าบาทเนาะตัวหนึ่งอะเนาะไม่รู้เหมือนกันโอก็เดี๋ยวคิดผิด เนี่ยค่ะโอก็ได้มาตัวนี้เป็นตัวสีชมพู โอก็เลยอ้าวตัวสีน้ำเงินมีแล้ว สีน้ำเงินนี่ก็มีแล้ว สีน้ำเงินของทอมมี่ก็มีแล้วก็เอามาก็ได้ เอาตัวนี้มาตัวนี้โอสั่งมาเป็นเบอร์ S ค่ะเบอร์ S เนาะโอสั่งมาเบอร์ S ไหนอะดูไหน เบอร์ S เนี่ยเบอร์ S สั่งเบอร์ S เนาะก็พอดีตัวเนี่ยเนาะก็พอดีตัวมันก็ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าใส่แล้วมันใส่สบายแล้วมันอุ่นมากเสื้อแบบนี้นะคะโอชอบ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้ค่ะ ก็เป็นเสื้อแขนยาวเหมือนกัน เสื้อแขนยาวเหมือน ได้เสื้อแขนยาวมาเหมือนกัน ตัวนี้จะถูกกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงค่ะ ดูมีกันชื้นมาให้ด้วย <laughs> มีกันชื้นมาให้ด้วยนะ ตัวนี้ถุงอะไรรู้ ตัวนี้โอ้โหตัวนี้จะแบบ ตัวนี้ใหญ่มากโอ้โหอุ่นมากหนักมากเลย แค่จริงๆถ้าช่วงนี้ก็คือใส่ตัวนี้ตัวเดียวก็พอเลยอะ ทำไมตัวนี้มันใหญ่จังเลยอะ มันเป็น free size อะมันใช่ไหมเนี่ย free size ไหม เสียงต้นบุญร้อง อยู่ในสวน เล่นอยู่ในสวน ไม่รู้เป็นอะไร อยู่กับย่าแล้วก็ ลูกพี่สาว ตัวนี้ก็สั่งมาเป็นตัวเบอร์ S เหมือนกันค่ะ อันนี้ของยี่ห้ออะไรนะ ของอะไรอะ อะไรอะ ของยี่ห้อ เดี๋ยวถ้าอ่านไม่ผิดนะคะ Cloud Cani Cloud Cani Cloud Cani อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย เนี่ยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา ตัวนี้ก็อยู่ราคาก็เกือบ 70-80 ยูโรเหมือนกัน ตัวนี้นะที่เข้าไปดูอะ ผมก็เลยเอามาตัวนี้เพราะว่าโอ้ดูทรงที่นางแบบเขาใส่มันสวยดี มันจะดูแบบคล้ายๆ free size แต่มันไม่ใช่ free size นะ มันเป็นเบอร์ S แต่มันไม่รู้มันตัวใหญ่มากเลยอะ เนี่ยมันตัวใหญ่มากเลยอะตัวนี้อยู่ที่ราคา 38 ยูโร 45 เซนต์นะตัวนี้นะคะ ก็เท่ากับว่าถ้า 38 ยูโรก็เท่ากับตัวก็ 40 ยูโรค่ะอันนี้เป็นของ แบรนด์คนหนึ่งอ่ะ ผู้ชายก็จำได้เขาเพิ่งเสียชีวิตไปอ่ะที่เขาจะชอบมัดผมเขามีผมยาวๆคล้ายๆซามูไร นั่นนะ แบรนด์นี้นะที่โอรู้จักกันนะ <laughs> ก็เนี่ยได้มาสองตัว ตัวนี้ตัวสีชมพูแล้วตัวนี้มันจะเป็นแบบลายสามสีเนาะมีสีขาวสีแดงแล้วก็สีออกดำดำน้ำเงินน้ำเงินนะตัวนี้นะคะ โอก็เลยแบบเออเอามาก็ได้วะเพราะว่าหน้าหนาวโอชอบใส่อยู่แล้วแบบเนี้ยใส่เสื้อแบบนี้มันอุ่นดีมันอุ่นดีมากๆเลยโอมีหลายตัวแล้วนะแบบเนี้ยแต่โอชอบเสื้อแบบนี้มากกว่าที่มันเป็นซิปรูดอะค่ะที่มันเป็นซิปรูดโอชอบใส่แบบสวมไปเลยมันอุ่นดี ก็เลยเอามาสองตัวสองตัวก็ ถ้าจริงๆอะราคาถ้าจริงๆโอ้จ่ายสองตัวเนี้ยราคาเต็มจริงๆอะเกือบ 150อะถ้าก็เกือบ200เลยดีกว่ามั้งก็เกือบเกือบ200นะคิดว่านะเพราะว่ามันมาลดราคาโอก็จ่ายไปไม่ถึง100 ยูโร คือสองตัวนี้ก็ ตัวหนึ่งก็ตีว่า40ตัวหนึ่งก็50ก็ประมาณ90ยูโรเนาะที่ว่าจ่ายไปโอก็คิดแล้วว่าเออมันคุ้มค่ากับการที่ซื้อของลดราคามันลดครึ่งเลยอะลดครึ่งค่อนราคาเลยโอก็เลยเอาสองตัวนี้มาเพราะว่ามันใส่แล้วมันอุ่นนะใส่เอาไปทำใส่ไปทำงานก็ได้มันก็อุ่นนะแต่ว่าเวลาในร้านทำงานเวลาทำงานนะทำงาน <laughs> เวลาทำงานไปด้วยมันก็เหงื่อมันก็จะออกมันก็ใส่แบบนี้มันก็จะร้อนเกินไป ส่วนมากโอก็จะใส่แค่เสื้อยืดข้างในแล้วก็เวลานั้นก็ใส่เสื้อแบบ ที่มันทับเข้าไปได้แล้วแบบว่าถอดออกได้เวลาร้อนอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาที่ไดผมลูกค้าหรือเวลาที่ ทำไฮไลท์นานๆอะไรเงี้ยโอก็จะ ที่แบบมันถอดออกได้เร็วๆก็ส่วนมากจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอะเนาะคือแบบแค่สวมลงไปอย่างเดียวไม่ได้แค่แบบใส่แค่ ที่มันมีซิปหรือไม่มีซิปอะไรเงี้ยที่จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ แคนาเก้น <laughs> อะไรนะเขาเรียกไม่ถูกนะเสื้ออะไรแบบนั้นนะคะจะชอบใส่แบบนั้นแล้วก็ได้แบบนี้มาสองเพิ่มมาอีกสองตัวหน้าหนาวปีนี้โอเคโอกะว่าจะไม่ซื้อแล้วนะแต่เพอมันมีอีเมลเด้งมามันมีแบบข้อความเด้งมาเนอะเด้งมาว่ามันลดราคาโอ้ก็เลยเข้ากดเข้าไปดูพอกดเข้าไปดูปุ๊บเอ้ยมันลดราคานี่หว่าก็พอเข้าไปดูปุ๊บเอาแล้วเสียตังค์งวดหน้าจะไม่เข้าไปดูแล้วพอเข้าไปดูแลเสียตังค์ทุกทีอะจริงๆ จะไม่เข้าไปดูแล้ว แต่พูดถึงว่าในราคาเนี้ย ถ้าซื้อแบบว่าถ้าไม่ช่วงที่ไม่ลดราคาก็ซื้อราคานี้ไม่ได้อะเนาะ ค่ะก็เนี่ยค่ะเสื้อสองตัวที่โอได้มาเนาะก็ชอบมากเลยอะถูกใจโหอุ่นอะอุ่นมากๆถูกใจอะดูผ้าข้างในก็แบบ อุ่นมากนุ่มมากดีทั้งสองตัวเลย ค่ะคลิปนี้โอก็ ลาคลิปนี้ไปแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ